หมกกับข้าวนะครับ ย่างปลาหมึกนะฮะ ควันลืมเลย โอ้โหใช้ได้ครับ นี่นะมา นี่นะเต็มปากนะครับ
โอเคครับ มาอีกตัวนะครับ โอ้โห ในสุดก็เข้ามาถึงฝั่งทางแล้วนะครับ ไม่ได้เข้ามานะ โอ้ ต้นไม้ต้นใหญ่เลยหอมจะขาดเลย รู้สึกน่าสนใจมาก โอ้ โอ้ หมอกเต็มเลย
เฮ้ย
โอ้ สวยงามเหมือนกันนะ โอ้ กระโดดตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย โอ้ ตื่นเต้นนะเหยียบรถไปเพลินเลย เละหมดแล้วรถ
ซ้ายครับซ้าย ซ้ายตามบีทีไปครับ
นี่นะฮะ กินส้มหมกกับข้าวนะครับ กลางวันยังไม่กินนะครับวันนี้ มีอาการบ้างแต่ยังไม่กินนะครับ ก็เดี๋ยวดูช่วงค่ำแล้วกันครับ ตามมาเริ่มเลยเก่งโห นี่ก็เป็นแคมป์ของเรา โอ้โห ย่างปลาหมึกนะฮะ ควันลืมเลย ปลาหมึกย่าง กับแหนมนะย่าง นี่นะ
ตกปลาครับไปกินปลาแล้วครับ
<laughs> ที่เราโอ้โหใช้ได้ครับ นี่แหละเสบียงของเรา โอเค นี่ครับกับข้าวของเราวันนี้ก็เป็น หมึกย่างนะฮะปลาหมึกย่าง เนี่ยครับ ปลาหมึกย่าง แล้วก็เป็นแหนมครับแหนมย่าง แหนมหมกเนาะ นี่นะฮะมากินด้วยกันครับผม โอเค เดี๋ยวเลยครับผม กินข้าวก่อนครับขออนุญาตครับ ได้มาแล้วครับปลานิลโบ ห้วยบกโบมาก ดูความโบครับ
นี่นะครับตัวรอดปามนะฮะ เดี๋ยว ไม่ได้ตัวใหญ่นะครับก็ได้แต่ปลานิลน้อยนะครับช่วงนี้ปลานิลใหญ่ยังไม่เข้านะครับ เห็นนานาเขาได้ใหญ่สุดประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูรูป ฮะเดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะครับขอบคุณครับเย่ ครับวันนี้มาแก้มือที่บ่อดินกลางทุ่งนานะเป็น บ่อดินที่เขาใช้น้ำเข้า ทำนานะครับนี่ครับมากับพี่เอกนะครับวันนี้ เหยื่อที่เราใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อ GANGHOH นะครับมาจากร้านไซบัสนะครับเดี๋ยวขอฉีกซองแป๊บ นี่นะฉีกซองใส่กันสดๆเลย วันนี้เราจะมาเล่น ปลา ธรรมชาตินะครับก็จะใช้ฟองฟ้านะครับ ง่ายๆครับ บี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 สูตรนี้ผสมน้ำงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนิดหน่อยใช้ได้ครับ แต่คืออย่าใส่น้ำทีละเยอะนะครับใส่ทีละน้อยๆก่อนนะครับ เอาไว้เรียกฝูงปลาก่อนเนาะแล้วก็สักพักนึงเราค่อยทำนวดนิ่ม นี่ฮะแค่นี้ได้แล้วครับโอเค เดี๋ยวเรากันมันโอ้โหปลากระโดด มาแล้วครับนี่ฮะเต็มปากนะครับ โอเคครับผม อันนี้ปลาขยงนะยอดเลย <laughs> ยอด มาอีกตัวนะครับโอ้โห ปลาขยงไซส์สวยๆนะครับ
ต้องนอน
ยี่สกนะครับเต็มปากนะฮะตัวน้อยอยู่แล้วปล่อยมันไปครับวันหน้ามันโตเป็นไซส์โลให้เราได้กินครับ โอเคขอบคุณครับ
โอ้โห สวยนะครับ สวยครับโอ้ดูกดครับกด โอ้กดมากครับกดมากครับ
โอ้ หลุดนะครับพูดเบาๆก็จบโอ้ เสร็จแล้วเบอร์ครับ แล้วไม่ได้ตักสัก
Monster kill.